สำหรับคุณครับ ประกันไม่สำคัญไม่เป็นไร แต่ถ้าคนที่สำคัญของคุณคือ พ่อ แม่ สามีภรรยา และลูกๆแล้วล่ะก็ คุณต้องคิดให้หนักเลยล่ะครับว่า อะไรจะช่วยให้พวกเขาได้ ไม่ให้ลำบากในวันที่คุณจากไป บางคนอาจคิดว่าประกันนั้นไม่ได้สำคัญ แต่คุณทราบไหมครับว่าคนเรานั้นหนีความตายไม่พ้นหรอก หากวันหนึ่งเกิดคุณไม่อยู่กับเขาแล้ว ถ้าคุณตัดสินใจทำประกันชีวิตไว้ คุณจะต้องไม่กังวลเลยล่ะครับว่า คนที่คุณรักนั้นจะมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร มีเงินพอใช้หรือเปล่า เพราะประกันชีวิตจะช่วยดูแลคนที่คุณรักได้ พวกเขาจะไม่ลำบากอย่างแน่นอน ผลตอบแทนของประกันชีวิต ไม่ได้อยู่ในรูปแบบของกำไร แต่อยู่ในรูปแบบของความอุ่นใจ ที่แม้ว่าเราจากไป คนที่เรารักก็ยังมีเงินไว้ใช้ในกำมือ